ค่ะชื่อหมิวนะคะ ก็ที่รู้จักร้านนี้ก็คือร้านแว่นอินเตอร์สาขาข้างตลาดพันล้านนะคะ ก็เนื่องจากว่ามีน้องแนะนำมา ซึ่งน้องก็บอกว่าดีก็เลยลองมาดู ก็ดีตามที่น้องแนะนำมาเลยค่ะ ตั้งแต่ เข้ามาก็คือพี่ๆแนะนำดีมาก มีการวัดสายตา มีการให้คำแนะนำถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ลูกค้าที่รู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยเขาก็ให้คำแนะนำดีมากค่ะ ส่วนเรื่องแว่นอะไรเงี้ยค่ะพี่เขาก็มีให้เลือกหลายแบบเลย แล้วแต่ชอบสามารถ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับทรงแว่นให้เข้ากับหน้า แล้วก็ให้เหมาะกับหน้าของเรา แล้วก็เลนส์ก็วันนี้ได้แว่นเป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าคุ้ม แล้วก็ คิดถูกที่ได้มาที่นี่ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ ฝากร้านแว่นอินเตอร์นะคะ ข้างตลาดพันล้านนะคะ เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมง2ทุ่มนะคะ ใครสะดวกก็สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ